สิบแปด คำตอบของระบบสมการเชิงเส้น x ส่วนสามบวก y ส่วนสี่เท่ากับศูนย์ สาม x ลบ เจ็ด y เท่ากับสามสิบเจ็ด คือข้อใด นี่ก็บอกว่าอ่า x ส่วนสามบวก y ส่วนเจ็ด x ก็ส่วนสามก็บวกกับ y ส่วนเจ็ดก็เท่ากับศูนย์นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้ก็เอา y ส่วนสี่ไม่ใช่ y ส่วนเจ็ด นี่ก็เอาโคลนอก็สิบสองโคลนอสามสี่คือสิบสองก็สิบสองคูณตลอดสิบสองคูณนี่คูณนี่คูณนี่สิบสองคูณนี่ตัดกันก็เหลือเป็น สี่ x ก็บวกกับสิบสองนี่ก็เหลือเป็น สาม y ก็เท่ากับศูนย์เป็นสมการหนึ่ง อีกสมการหนึ่งก็คือ สาม x ลบ เจ็ด y ก็ สาม x ลบ เจ็ด y เท่ากับสามสิบเจ็ดนะ เพราะนั้นก็ อันนี้ก็ เพราะนั้นก็อันนี้ก็จากอันนี้ก็เป็นสมการที่สองอันนี้ก็เป็น เพราะนั้นอันนี้ก็ได้เป็น สี่ x ก็เท่ากับลบ สาม y ย้ายมา นั้น x ก็เท่ากับ สาม y ส่วนสี่ ก็ สาม y ส่วนสี่ มาแทนตรงนี้ ก็เป็น สาม x ก็แทนด้วย แทนด้วยลบ สาม y ส่วนสี่ลบ สาม y ส่วนสี่ แล้วก็ลบกับ เจ็ด y ก็เท่ากับสามสิบเจ็ด อย่างนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ส่วนสี่กนคือสี่ อันนี้ก็ลบเก้า นี้ก็สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ลบเก้าก็เป็นลบสามสิบเจ็ด อ่ะ อ่าสามสาม สามสามเก้าลบเก้าอันนี้ก็สี่เจ็ดยี่สิบแปด ก็เป็นลบสามสิบเจ็ด ลบสามสิบเจ็ดส่วนสี่ y ก็เท่ากับสามสิบเจ็ด นั้น y ก็เท่ากับสามสิบเจ็ด ก็ย้ายนี่มาก็ย้ายเป็นลบสี่ส่วนสามสิบเจ็ดนะสี่ย้ายขึ้นไปคูณลบสามสิบเจ็ดย้ายลงมาหารก็ได้อย่างนี้ ตัดกันก็ต้องเหลือเท่ากับลบสี่ นั้น y ก็ได้เท่ากับลบสี่ y เท่ากับลบสี่แล้วก็ไปหาค่า x ก็แทนในนี้นะ x ก็เท่ากับอ่าลบ สาม y ส่วนสี่ เพราะฉะนั้น y ก็เป็นลบสี่ ลบลบได้บวกก็ตัดกันก็เหลือเพราะนั้นก็เป็นสาม นะแทนด้วยลบสี่อย่างเงี้ย ก็ตัดกันก็เหลือหนึ่งลบลบ ก็เป็นสามลบสี่คำตอบคือสามกับลบสี่